เลี้ยงวัวกันนะคะ พี่น้อง วันนี้เราก็เลี้ยงวัวกันนะคะ เลี้ยงวัวกันกลางแดดจัดจ้า ว่าไงสิบห้าค่ำ สิบห้าค่ำเอ้ย ว่าไง เนี่ยแม่นี่ใกล้คลอดแล้วไฟเดย์ ไฟเดย์ใกล้คลอดแล้วนะคะ ไฟเดย์ใกล้คลอดแล้ว ดู ดูนมเขา นมเขาใกล้คลอดแล้ว เต่งตึงแล้ว ใกล้คลอดแล้วไฟเดย์ นี่ทองแดง ทองแดงเอ๋ยทองแดง ทองแดงหนุ่มรอ ขอบคุณนะคะ ทุกท่านขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกเรื่องทุกคอมเมนต์ขอบคุณมากมาย ขอบคุณทุกน้ำใจไมตรีที่มอบให้นะคะเฮงๆรวยๆปังๆค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะ เรามาดูสิบห้าค่ำ ห้าค่ำอยู่กับแม่